สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้มาชมเหรียญเหมือนเหรียญขวัญถุงนะฮะของพ่อท่านคล้ายนะด้านหลังเป็นรูปเจดีย์นะครับวัดสวนขันนะนครศรีธรรมราชนะครับอันนี้เป็นแบบเล็กจิ๋วกระไหลเงินกระไหลทองนะครับพูดผิด เนี่ยนะฮะขนาดก็เล็กนิดเดียวนะครับประมาณเซนครึ่งนะครับ นะฮะ ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็เป็นกระไหลทองนะฮะก็ ลอกๆไปแล้วบ้างนะครับน่าจะหลายสิบปีแล้วนะฮะติดอยู่นะก็ลองมาถ่ายดูนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นรูปเจดีย์นะครับแล้วก็มียันนะฮะ เขียนว่าวัดสวนขันนะฮะนครศรีนะครับเดี๋ยวเริ่มมาดูจากด้านหน้ากันนะครับเพื่อนๆ ด้านหน้าก็จะเป็นเหรียญกลมประมาณนี้นะฮะเนี่ยนะเหมือนที่ผมบอกนะฮะเซนครึ่งเท่านั้นเองนะฮะเล็กจิ๋วเลยนะ เหมือนเป็นเหรียญขวัญถุงนะครับเดี๋ยวลองซูมเข้าไปใกล้ๆอีกนิดนึงนะครับ เหรียญก็มีสภาพนี้นะครับ ตัวห่วงเองก็ดูมีคราบของกระไหลอยู่นะครับเห็นไหมฮะ เนี่ย นะครับ ก็เป็นกระไหลทั้งหูเหรียญทั้ง ห่วงนะครับด้านหน้าก็จะเป็นเนี่ยนะหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับก็จะมี เป็นความเป็นกระไหลเกาะอยู่เยอะนะฮะ มีไฟตรงนี้นะ งานก็เหรียญเล็กๆนะฮะแกะได้ก็ประมาณหนึ่งนะก็พอจะดูได้อยู่นะครับเนี่ยนะ เนี่ยด้านล่างก็เป็นพ่อท่านคล้ายนะครับ เดี๋ยวลองส่องแสงทางนี้อยู่นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ดีไซน์ ก็เล็กน่ารักดีครับดูรอยตัดหน่อยนะ อ๋อเป็นการตัดแบบ ขาดครึ่งเดียวนะครับยังมีคลื่นอยู่ครึ่งหนึ่งนะฮะแล้วก็ตัดขาดลงมาครึ่งหนึ่งนะครับเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวอีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะครับซูมนิดไม่ค่อยชัดเหมือนกันนะครับ มีความเป็นคลื่นๆอยู่เนาะตรงนี้เนาะ นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังเริ่มจากเดี๋ยวดูเต็มเหรียญก่อนนะครับ นี่นะฮะ เต็มเหรียญก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นรูปเจดีย์นะ ครับเจดีย์ก็ดูเป็นเหลี่ยมๆหน่อยนะเขียนว่าวัดสวนขันนะครับ นครศรีแล้วก็ไปยาเล็กเนี่ยนะฮะนครศรีธรรมราชนะครับย่อว่านครศรีนะครับ ส่วนห่วงนะครับก็มีการเจาะนะ เจาะทะลุมาด้านหลังเนี่ยนะเนี่ยเห็นสันของ ขอบเจาะปิ้นขึ้นมาเป็นคมๆอยู่นะครับ เนี่ยนะฮะตั้งคมอยู่เลยนะฮะตรงนี้นะเห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวซูมดูกันนะครับ เนี่ยนะครับ เนื้อโลหะก็มีความกระจายจากการกดเหมือนกันนะเนี่ยเห็นเป็นเส้นกระจายอยู่นะ นี่นะครับ กระจายออกด้านข้างเป็นเส้นๆอยู่นะครับเป็นเส้นๆนะเนี่ยนะฮะเส้นๆนะ เดี๋ยวมาดู ตัวรูปเจดีย์กันนะครับ ก็เป็นรูปเจดีย์นะครับ ข้อความด้านนี้นะครับ เนี่ยนะครับวัดสวนขันเหมือนจะเป็น ยอยักษ์กรันเนาะ นี่นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็นครศรีนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เล็กๆนะให้เด็กใช้ดีนะครับแขวนนะ หรือว่าผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนะหรือผู้ชายก็ได้นะครับถ้าองค์ชอบพระองค์เล็กๆเบาๆไม่หนักคอมากนะ น่าสนใจเหมือนกันนะครับเป็นพ่อท่านคล้ายนะวาจาสิทธิ์วัดสวนขันนะครับ นี่ เห็นไหมกระไหลก็ ยังสวยอยู่นะครับเนี่ยนะ วางกับพื้นน่าจะเห็นชัดนะ เนี่ยนะครับนะฮะวัดสวนขันนะ นครศรีธรรมราชนะครับกระไหลสีก็ดูมีอายุดีดูฮะเห็นห่วงฮะห่วงก็ยังเป็นกระไหลอยู่เลยนะครับเนี่ย นะครับเขี่ยดูเห็นไหมฮะ ตัวห่วงก็เป็นกระไหลเหมือนกันนั่นนะฮะ ก็เป็นกระไหลทั้งห่วงทั้งนี่แล้วกลับมาดูด้านหน้าอีกทีนะครับ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็ลากันไปด้วยเหรียญขวัญถุงเนี่ยนะฮะหลวงพ่อคล้ายกลมเล็กนะครับ 1.5 เซนเท่านั้นเองนะครับวัดสวนขันนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ